พอแล้วบัดนี้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ฟุกอีกแล้วเฮาพูน ละโงกเหลียงทั้งนั้นเลยครับอุ้ย กำลังออกจากไข่ก็มีครับ จัดครับ อู้คักละโงกเหลือง <laughs> จุ่มกันอยู่เลยครับ บ่าวสิเก็บเอาหมดเลยเด้อครับ เดี๋ยวสักหนึ่งบ่าวสิบ่จงเลย นี่ครับมันอยู่กับไอ้โอ้ครับพี่น้องป๊าดเบิ่งละโงกเหลืองไข่นี่ครับ <laughs> ปั่นไข่ละโงกขาว อู้ตะเกานี่หมู่บักใหญ่เลยครับนี่ปีที่แล้วบ่าวเอา เฮ็ดผึ่งไข่ผึ่งฝ่ายครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นมาเก็บเห็ด ช่วงเวลาหัวค่ำเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮามาช่วงเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งนั่น เออเห็ดกอน่ะรู้สึกว่าสิบ่ทันเขาเจ้าเพิ่นเนาะมามื้อใดก็ห้อยตัดขาไปใหม่ๆนะครับมื้อนี้ เฮาก็เลยลองขึ้นมาหัวค่ำเนาะช่วงนี้ก็ห้าโมงหกโมงแลงพี่น้อง เกือบเกือบหกโมงแลงเนาะ <laughs> ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้สิทันกับเจ้าอีกบ่เป็นรุ่นกันเบิ่งครับ <laughs> กะ หมายของเฮากะเขาอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเนาะขึ้นขึ้นท่าบ้านสะพานหินคือเก่าครับไปครับ ทันบ่มื้อนี้ <laughs> ดอกแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้องอู้ดอกยางงามเลยเฮ็ดผึ่งซาดครับ มาแล้วครับเห็ดก้อดอกแรกของเฮารอซะเก็บคำเลยพี่น้อง <laughs> ดอกที่สองของมื้อนี้โอ้โหเห็ดยางห่างครับ ละโงกเหลียงครับบานแล้วก็มี ส่วนมากก็ออกหมู่บ่ใหญ่ดอกครับเห็ดละโงกก็ได้ ข้างทางรถ <laughs> โอ้นี่ครับให้เขาเจ้าเคลียร์เอาไปอยู่ แต่ว่าดอกนี่มันอยู่ใกล้ตาโพดละมั้ง <laughs> จุ่มกันเลยเนี่ยสามดอก อู้ครับเบิ่งนี่ ออกอยู่ในป่าหกนี่พี่น้องละโงก เดี๋ยวหาเบิ่งเห็ดละโงกก่อนเนาะพี่น้องจังไปหาเห็ดกอ อืม ค่ำแล้วครับพี่น้องป๊าดเบิ่งละโงกเหลืองไข่นี่ครับ <laughs> ปันไข่ละโงกขาว อู้ตะเกานี่หมู่บักใหญ่เลยครับนี่ปีที่แล้วบ้าวเอานี่เห็ดละโงกเหลืองหมู่นี่ แต่ว่าปีนี้ที่เห็นแค่ สองไข่เนี่ย เดี๋ยวจะหาหมู่เบิ่งอีกอยู่ครับ เห็ดผึ่งฝายผึ่งไข่ครับสองดอกโอ้ยงามเลยครับ ละโงกเหลืองครับยังเป็นไข่อยู่ ย่างไปย่างมาถุงมือเสียข้างหนึ่งพี่น้องโอ้ย ปาดพี่น้องเบิ่งบานเบิดโอ้ หลอดตาไปได้จังใดเนี่ย ยังมาสอง อ๋อครับพี่น้อง ตูมกับพ่อบัดเนี่ย คือมุมกล้องอาจสิได้มุมเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวเก็บไปเก็บมาครับพอแกงก็ดีพี่น้อง ผึ่งซาดครับ บึบ โอ้ยังแกงได้อยู่ครับ ละโงกเลี้ยง พอแล้วบัดนี้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าว ฟุกอีกแล้วเฮาพูน ละโงกเหลียงทั้งนั้นเลยครับอุ้ย กำลังออกจากไข่ก็มีครับ จัดครับ อืม เอ้าหมูเน่าแล้วก็มีหมูกำลังขึ้นก็มีครับ บ่ต้องจิ้มก็ได้ครับ <laughs> นะ มันเป็นไข่ลอยๆแบบใดก็บ่รู้พี่น้อง บ่ได้เป็นไข่ใต้ดินเนาะ เป็นละโงกเหลียงไงครับหมู่นี่พี่น้องเพราะว่าดอกไงครับ มึงดูจ้ะ โอ้ <laughs> ฟุกอีกแล้วครับเฮา เห็ดผึ่งแดงครับเอ้า ผึ่งแดง ลอยออกปนหมู่ตัวนี้ โอ้ย ว่าสิมาจัดเห็ดกอก่อนเขา ได้เห็ดกอดอกเดียวครับพอแต่เห็ดละโงก หมดละมั้งเห็ดกอพี่น้อง ละโงกขาวครับ เอาเห็ด เห็ดละโงกนี่ละแซ่บเนาะพี่น้อง เห็ดกอบ่ได้กัด ยามันเถาะ ได้เห็ดละโงกจะเตรียมตาเบิ่งเสร็จแล้วเนาะ <laughs> ว่าแต่สิได้ดอกเดียว มีหมู่อยู่ครับปะได้อะ <laughs> ดอกที่สองของเฮาเห็ดกอ เอาครับมีดอกสองกับมีดอกสาม บานโต้งมงอยู่ดอกเดียวครับละโงกเหลือง ว้าดอกบักใหญ่เลย โอ้ยครับละโงก ขาวครับเป็นไข่อยู่ โอ้นะครับปุ่น ปุ่นบานอยู่ โอ้ย มื้อเช้านี่พอดีเลยครับ พวกนี้น่าจะเอาได้แต่ดอกพี่น้อง สุดยื้อครับ <laughs> งาใหม่งานี้มันขวางไว้เนาะ ละโงกเหลืองครับดอกนี้ บึ๊บปุ้ยงามอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เห็นไหมครับพี่น้องเออ นี่แหละครับบางมูมันก็ออกที่หลังเขาเนาะ แล้วหมูก็บานจนว่าเน่าหมดแล้วล่ะครับ ตอนนี้เขาก็ หาหมูที่มันออกที่หลังเขานี่แหละเนาะเพราะว่าเขาเก็บทุกปีครับเขาก็จะรู้ว่าหมูใดมันออกก่อนออกหลังเนาะพี่น้อง มาหาเห็ดเนี่ยกันเขาหูมองเห็ดออกนะครับ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนาะ พี่น้องมาเก็บประจำหม่องเอาเด้อเคยได้หม่องใดมันก็ออกหม่องนั้นล่ะครับ <laughs> พ่อเฮ็ดละโงกเหลืองแล้วครับนี่ฮู้ยงามๆเลย เสียแต่หมู่บ่ใหญ่ครับ เขาก็เริ่มหาอ้วยแล้วล่ะพี่น้องหิวนอนแล้วครับกลับไปนอนบ้านเนาะมื้อนี้ นี่น่าจะเป็นละโงกขาวครับพี่น้อง สองไข่เลย อื้อหมานดีอะพี่น้อง <laughs> พอละโงกแข็งเดียวครับ ดอกงามๆเลย บานเทลือเลยพี่น้องสองบานแล้วงกขาว อืม หัก บานหนึ่งครับเอาได้บ่นี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ได้ครับยังแข็งดีอยู่เนาะ เห็ดผึ่งไข่ผึ่งฝ่ายครับ บัดย่างหาหม่องเคยเกิดทั้งแท้กะ บ่เห็นเลยพี่น้อง ออกแบบห่างๆครับ เห็ดผึ่งแดงครับ อืม ย่างมาสิฮอดรถแล้วพี่น้อง โอ้เพียครับสามดอกเลย โอ้ยดอกนี้พี่น้องเห็ดผึ่งไข่ดอกใหญ่เลยครับ ลงมาอย่างไรเลยพี่น้อง <laughs> ผึ่งนกยุงหัวเขียวครับ งามๆเลย โอ้คักละงูเหลือง <laughs> จุ่มกันอยู่เลยครับ บ่าวสิเก็บเอาหมดเลยเด้อครับ เดี๋ยวสักหนึ่งบ่าวสิบ่จงเลย นี่ครับมันอยู่กับไอ้ ตีนโพ้นเนาะ โพ้นหน่อยครับเนี่ย บ่ต้องกินยาก ผึ่งนกยุงอีกดอกนึงครับ ผึ่งชนิดนี้ถ้าดอกบานแล้วนี่ขาขมเด้อพี่น้อง เอาละครับผมบาดนี้สิกลับบ้านแล้วพี่น้องสรุปผลงานกันเลยเนาะครับเนาะ <laughs> เออหมานเติบอยู่ดีแล้วพี่น้องนี่นะ ถ้าเอากระตาหน่อยมากกะวายว่ามันหล่นไปแล้วอันนี้เขากะ เอากระตาหน่วยใหญ่มาเนาะ เห็ดมื้อนี้หลักๆก็น่าจะเป็นเห็ดละโงกครับแล้วก็เป็นละโงกเหลืองเนาะซะส่วนหลายที่เป็นตุ่มมุม อยู่เนี่ยครับแล้วก็เห็ดละโงกขาวก็มีปนคือกันครับปนแน่ แหมว่าสิมาไล่อันเอาเห็ดกอก่อนกระจอ ได้อยู่ได้อยู่อันสามดอก <laughs> เออแล้วก็สิมาหมานเห็ดผึ่งเนาะพี่น้องเนาะเห็ดผึ่งไทยๆนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องผลงานมื้อนี้ ก็สิกลับไปนอนแล้วครับเที่ยงคืนแล้วเนาะเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะจังไดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ